สถานะนี้เตรียมรับเงิน 29 เมษายนนี้ กระทรวงการคลังเตรียมโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันเพิ่มอีก 1.1 ล้านคน ในเช้าวันที่ 29 เมษายน 2563 นี้ ล่าสุดกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท ว่าในช่วงวันที่ 8 ถึง 24 เมษายนที่ผ่านมา ได้โอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว 4.9 ล้านคน คิดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 2.5 หมื่นล้านบาท ขณะที่ช่วงวันที่ 27 ถึง 28 เมษายน มีการทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก 1.5 ล้านคน และในวันที่ 29 และ 30 เมษายน จะมีการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ให้กับอีก 1.1 ล้านคน ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในสถานะการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข และสถานะท่านได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาท เพราะว่า 2 สถานะนี้ถือว่าเป็นสถานะที่พร้อมที่จะได้รับการโอนเงิน ผ่านการตรวจสอบจากระบบเรียบร้อยแล้ว จึงพร้อมที่จะได้รับการโอนเงินนะครับสำหรับ 2 สถานะนี้ ดังนั้นนะครับถ้าสรุปตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 30 เมษายน 2563 ที่จะถึงนี้ จะมีผู้ได้รับเงินเยียวยารวมทั้งสิ้น 7.5 ล้านคน คิดเป็นเงินรวม 3.8 หมื่นล้านบาท ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารจากช่องเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปต่อไปจากช่องเราสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ